ตื่นขึ้นมาต้องกินห้ำ มึงดูพี่น้องเอ้ยเลี้ยงงัวแม่ เลี้ยงงัวนี่ใส่ต้นทุนหลายพี่น้อง ตื่นขึ้นมานี่ต้องกินห้ำ ต้องกินห้ำกินห้ำแต่ละตัว เอ่อบำรุงพี่น้อง แล้วก็เอิ้นอาหารเสริม อาหารเสริมอาหารเสริม นี่นี่น้อยนี่ก็กินได้เนี่ยพี่น้องนี่ น้อยนี่ก็จะต้องกินห้ำนี่ แต่ละโตนะ เปียงเงินน้ำซื้อห้ำให้กิน พี่น้องอุ้ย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  เอ้ยอีแม่ใหญ่น่ะ กินแล้วมะญาตัวน้อย บักเทิกนี่ก็มะญาซุ่มนี่ได้บานนี่ นั่นนั่นนั่นบังดูนั่นเหยียบไปพร้อม บักเพชรบักกะนา เพชร ไปแม่ ไปขานะลูกขา ขาทกออก ทกออก ทกออก นั่นบังดูบักอันนี้แม่ ตะนาย ตะนายพี่น้องเอ้ยเนาะมาอีหลามาพี่มาลงมา เอานี่เอาลูกเอามาเอานี่มา พวกแม่สิตีมันบักเพชรนี่ มันหยาดลูกกูกินเอาอีหละนั่นนั่นมาดู โอ้ หาญาติเล็กน้อย โอ้ยพี่น้องอากาศหนาวยังมื้อเช้า เดี๋ยวนี้แปดโมงกว่าแล้วพี่น้องนี่ มีแสงแดดส่องมา ก่อนสิเอางัวลงทงไปเลี้ยงพี่น้องก็ให้กินห้ำก่อน กินห้ำ อีแดงหน่อยเลยบ่ได้กินเลย ไอ เอางัวมา กินห้ำพี่น้องขัวหอยไปน้ำนี่พี่น้อง หอย หอยหลายพี่น้องปีนี้หอยหลาย นี่ละย่ายกับขัวน้ำอันมูนี่ละพี่น้อง หอยมัน โอ้ย อากาศกันหนาวเนาะพี่น้อง ขัวหอยไปน้ำ เลี้ยงงัวไปน้ำ พี่น้องหอย หอย อากาศหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ขัวหอยไปน้ำ ป้าดเสียงมันถีบลูกมัน แม่ก็บ่หูจักลูกเลย เสียงตึงตึงอยู่ พี่น้องหอย น้อยๆนี่พี่น้องหอยนี่ เลี้ยงงัวขัวหอย ปีนี้มันหอยหลายพี่น้องเอ้ย เอออันนี้มันหน่วยดีคือหน่วยบ่ดี โอ้ยพี่น้อง หอยแม่ เสียมกับห้าง <coughs> เอ้ยพี่น้อง หอย อันนี้หอยจูบหอยจูบเด้พี่น้องนี่หอยจูบ ตัวใหญ่ๆนี่มันหอยอีหยัง ว้าย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียมสับซ้ำ อืม โอ้ยผู้ไหนไม่ต้องหอยดิพี่น้องเอ้ย โอ้เสียมสับเสียมสับ โอ้ยแตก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  หอยพี่น้องเอ้ย หอยหอยหอย โอ้ยตายซื่อๆโอ้ยสาบบักหอย สาบบักหอยสาบบักหอยโอ้ย โอ้ยสาบบักหอยพี่น้องเอ้ยสาบบักหอยซื่อๆนี่ พี่น้องหอย หอยหลายหลายปีนี้ นี่หอยโอ้ย บักหอยพี่น้องหอยนี่ หอยหลายคัก หอยจูบ โอ้ยสาบบักหอยอีกแล้ว โอ้ยแต่แต่แต่ โอ้ยหอย อืมอืม โอ้ยแต่แต่ โอ้ยเอ้ย โอ้ยบักหอยเนาะ บักหอย โอ้ยแต่แต่ โอ้ยพี่น้องบักหอยมันสับเนี่ย นี่ พี่น้องบักหอย <laughs> บักหอยพี่น้อง หอยหลายคักพี่น้องเอ้ยหอย โอ้ยแต่แต่โอ้ยโอ้ยแต่บักหอย เต็มอยู่ โอ้ย โอ้ยเนาะ โอ้ยสวยอยู่ หอย อืม หอยหอยหอย หอยหลายพี่น้องเอ้ยบักหอยหลาย โคโลกิเลอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่บักหอยนี่ อ้าบักหอยพี่น้อง บักหอยพี่น้องเอ้ยบักหอยบักหอย นี่ตะหอยนี่ หอยหอย ตื้นๆพี่น้องนี่ตื้นๆนี่หอย โอ้ยหอยนี่ โอ้ยบักหอยพี่น้องบักหอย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  หอย โอ้โหตายตาย ขอนเอ้เล่อยู่ บักหอย หอยพี่น้องหอย โอ้ยบักหอยไหมพี่น้อง หอย บักหอย โอ้ยตายตายโอ้ย ไป ไปพี่ทอง ทอง เอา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  ทองทอง โอ้ โอ้ย บักหอยพี่น้องบักหอย หอยหอยหอย อยากกินห้ำ โอ้ย หอยหอยเอง เอามันลงมานี่ก้อนก็ได้ มากินห้ำอีก โอ้พี่น้องบักหอย โอดเนาะโอ้ยตัวนี้มันตายแล้วตัว กินน้ำใส่ผ้า อืมพี่น้องหอย โอ้ยมาแล้วบ้านนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วตัวป่วนมาแล้วไปไปไป ไปเลย ไปเลย เอาเอาเอาตามมา โอ้ยหิวคักหิวห้ำนี่ ไป มาเร็วๆ โอ้ย จ้าเอ โอ้ไปไปลูกไป กินน้ำเด้อ เออวุ่นวาย มึงพี่น้องบักหอยข่อย อืม อืมบักหอยบักหอย หอย พี่น้องบักหอย บักหอยพี่น้องนี่โคโลอยู่นี่ หอยหอยหอยพี่น้องหอย หอย หอยเด้อหอยเด้อพี่ หอยพี่น้องโอ้ย หอยหลายหอยหลาย มีแต่หอยนี่หอยหอย โอ้ย วุ่นวายละบาดนี่วุ่นวายแล้ว กินห้ามละบาดนี่กินห้ามแล้ว มาแล้วตัวป่วนตัววุ่นวาย หาห้ามไปกินก่อนบ่นี่